Hola สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้ติ๊กภาษาสเปนจะอธิบายเรื่องการแสดงความเป็นเจ้าของในรูปแบบต่างๆ วิธีการแสดงความเป็นเจ้าของในภาษาสเปนมีหลากหลายรูปแบบ ซึ่งคลิปนี้ก็ได้รวบรวมรูปแบบที่พบเห็นบ่อย มาให้ผู้ที่สนใจได้ศึกษากัน ไปชมรายละเอียดกันค่ะ วิธีแรกก็คือใช้คำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ ภาษาสเปนเรียก adjetivo posesivo ยกตัวอย่างเช่น Mi catalejo está roto. Conocemos a tu primo. Su tienda vende muchas cosas. Queremos que vengas a nuestra ciudad. ¿Dónde están vuestros libros? Su hijo vive en Francia. เราก็ได้เห็นว่าตัวหนังสือสีน้ำเงินก็คือคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งต้องอยู่หน้าคำนามเสมอ ถ้าคำนามที่ถูกแสดงความเป็นเจ้าของเป็นพหูพจน์ นั่นก็คือมีจำนวนมากกว่าหนึ่ง ก็เติม ese หรือ es คำที่แสดงความเป็นเจ้าของก็เติม ese เข้าไปด้วยเช่นกัน คำที่แปลว่าของพวกเรากับของพวกเธอ มีการเปลี่ยนเพศแล้วก็พจน์ นั่นก็คือ nuestro nuestra แปลว่าของพวกเรา vuestro vuestra แปลว่าของพวกเธอ คำนามที่ถูกคำคุณศัพท์แสดงความเป็นเจ้าของ สามารถอยู่ในทั้งรูปประธานของประโยค หรือเป็นกรรมของประโยค อย่างเช่น ในข้อหนึ่ง mi catalejo อยู่ในฐานะประธาน ในข้อสอง tu primo อยู่ในฐานะกรรม เป็นต้น รูปแบบต่อมาก็คือใช้คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของ ภาษาสเปนเรียก pronombre posesivo ความหมายของคำสรรพนามก็คือว่า ผู้พูดไม่ต้องการกล่าวคำนามซ้ำ ก็เลยใช้คำสรรพนามแทน pronombre posesivo ในภาษาสเปนก็มีดังนี้ mío mía ของฉัน tuyo tuya ของเธอ suyo suya ของคุณ ของเขา ของหล่อน nuestro nuestra ของพวกเรา vuestro vuestra ของพวกเธอ suyo suya ของพวกคุณ ของพวกเขา ของพวกหล่อน มาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ Sus libros son novelas, los míos son revistas. Mis gafas están aquí, las suyas encima del banco. No me gusta vuestra casa, prefiero la mía.
Un amigo mío trabaja como piloto. เราก็ได้เห็นว่าตัวสีน้ำเงินก็คือ pronombre posesivo ในข้อหนึ่งผู้พูดไม่ต้องการกล่าว mis libros ก็ใช้ los míos แทน ไม่ต้องกล่าวคำว่า libros อีก ข้อสอง las suyas แทน sus gafas ข้อสาม la mía แทน mi casa ไม่ต้องกล่าวคำว่า casa อีก ข้อสี่เป็นการใช้ที่พิเศษขึ้นมานิดนึง เนื่องจากว่ามีการขยายความทั้งเอาคำนำหน้าคำนามมา มาไว้ข้างหน้าแล้วก็มีการแสดงความเป็นเจ้าของ ก็คือว่าไม่สามารถเอาทั้งคำนำหน้าคำนามแล้วก็คำแสดงความเป็นเจ้าของไว้ข้างหน้าคำนาม ก็เลยเอาคำแสดงความเป็นเจ้าของมาไว้ข้างหลัง ในกรณีนี้ทำหน้าที่เป็นคำคุณศัพท์ แต่ว่ารูปคำเป็นคำสรรพนาม รูปแบบนี้เจ้าของภาษาก็ใช้พอสมควร อีกรูปแบบหนึ่งก็คือใช้คำกริยา pertenece คำนี้ก็ยากนิดหน่อยแต่ว่าก็เป็นที่พบเห็น การใช้คำกริยานี้ก็คือว่า ผันไปตามบุคคลหรือสิ่งของที่ถูกเป็นเจ้าของ ตามด้วยคำบุพบท a แล้วผู้ที่เป็นเจ้าของก็มาเติมเต็ม ยกตัวอย่างเช่น Pertenezco al gobierno. Perteneces a la empresa. El jardín pertenece a nuestra familia. Pertenecemos a la cordillera. Pertenecéis a mi fábrica. Las islas pertenecen a Tailandia. การแสดงความเป็นเจ้าของสองรูปแบบสุดท้ายของวิดีโอนี้ก็คือ ใช้คำกริยา ser และคำกริยา tener ในวิดีโอนี้ไม่ได้มีรายละเอียดมากนัก เพราะว่าช่องติ๊กภาษาสเปนมีเรื่อง ser และ tener แล้ว สามารถไปทบทวนได้ วิดีโอนี้ก็จะกล่าวถึงนิดหน่อย ดังต่อไปนี้ El teléfono es de Elena. Las cabañas son de campesinos. Tengo muchas muñecas. Mi padre tiene dos coches. ติ๊กภาษาสเปนก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ ต้องขอบคุณที่ได้ติดตาม ฝาก Subscribe ด้วยค่ะ Gracias. Adiós.